สวัสดีครับผมอาจารย์คิงวัชรกาลชัดเจนล้านเปอร์เซ็นต์ต้องอาจารย์คิงเท่านั้น ทุกคนเคยสังเกตไหมครับ ก็จะมีอาจารย์ปราบผีหรือพวกหมอผีต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดในประเทศไทยเราไม่ว่าจะเป็นร่างทรงก็ปราบผีครูบาอาจารย์นู่นนี่นั่นก็ปราบผีฤาษีฤาษีอะไรก็ปราบผีไปหมด ก็มันมีอยู่หลายๆช่วงจนมาถึงปัจจุบันเนี้ย ถ้าร่างทรงคนใดคนหนึ่งก็ตามแต่หรืออาจารย์คนใดคนหนึ่งก็ตามแต่ที่ออกมาปราบผีที่บอกตัวเองว่าเห็นผีปราบผีได้คุยกับผีได้ต่างๆนานา พี่ปาเนี่ยหรือหมอปลาที่เรารู้จักกันเนี่ยก็จะออกมาบอกว่า นั่นน่ะของปลอมมโนขึ้นมาเองผีไม่มีหรอกความเชื่อไม่มีหรอกเวลาอาจารย์คนอื่นเขาทำพิธีต่างๆนานานู่นนี่นั่นก็หาว่าเขาหลอกลวง หาว่าเขาโกหกตอแหลต่างๆนานา ในการทำพิธีและปราบผีต่างๆนานาแต่ ถ้าในตัวหมอปลาเองเนี่ยออกมาปราบผีหรือออกมาสัมผัสผีฮะมีการอ้วกโอกอากลูกตู้นู่นนี่น้ำหูน้ำตาขี้มูกไหลอะไรต่างๆนั้นเขาก็จะบอกว่าของเขานั้นของจริง พิสูจน์ได้นู่นนี่นั่น การที่เขาสัมผัสได้แล้วมีอาอาการอ้วกน้ำหูขี้มูกขี้ตาไหลอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะบอกว่านี่แหละคือของจริง แต่ของคนอื่นที่ไล่ผีนั่นคือของปลอม และเวลาพิธีกรรมพิธีการในขั้นตอนการไล่ผีของหมอปลาก็อาจารย์คิงก็จะดูหลายๆคลิปดูดูค่อนข้างเยอะเมื่อก่อนดูเยอะอยู่ ก็เห็นใน การไล่ผีต่างๆของเขาอาจารย์ก็ แอบปลื้มตรงที่หมอปลาพี่หมอปลาเนี่ย ช่วยเหลือคนต่างๆนานาแอบปลื้มใช้คำว่าแอบปลื้มแต่พอพักหลังๆช่วงหลังๆอ่ะ ก็จะเริ่มมีอ c เซสซอรี่เยอะมีข้าวสารมีกะละมังมีดอกไม้มีนู่นนี่นั่นมีอ่างมีอะไรถังน้ำมนต์อะไรต่างๆนานาเริ่มมีอ c เซสซอรี่ลูกเล่นขึ้นมาเยอะอาจารย์ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มตลกละ เริ่มตลกแล้วข้าวสารบางทีเป็นกะละมังเอามาทำ ผสมกับดอกมงดอกไม้แล้วก็ไปโปรยตามบ้านในบ้านรอบๆบ้านอะไรพวกนี้อาจารย์คิงก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ในเมื่อชาวบ้านเขาจนอยู่แล้วเนี่ยทำไมไม่เอาข้าวสารเป็นกะละมังกะละมังนั้นน่ะให้ชาวบ้านไปไว้หุงกินให้ชาวบ้านเอาไว้ประทังชีวิตซะ ไม่ต้องเอามาทำเป็นแบบ ข้าวสารเสกหรืออะไรพวกนั้นหรอก เอาข้าวสารน่ะที่เป็นกะละมังไว้ให้ชาวบ้านหุงกินซะที่เขาคนยากคนจนน่ะที่เวลาเราไปช่วยเขาน่ะเพราะอะไรรู้ไหมฮะ ผีจะหนีไม่ใช่เพราะข้าวสารเสก ไม่ใช่เพราะข้าวสารเสกโปรยรอบบ้านแล้วก็ผีจะหนีนะ พอโปรยข้าวสารรอบบ้านหมอปลากับคณะหมอปลากับสื่อมวลชนกับ เจ้าของบ้านทำไงนะต้องมานั่งเก็บกวาดอีกถ้าไม่เก็บกวาดมดก็ขึ้นอีกอันนี้คือความเป็นจริง แล้วขั้นตอนการสวดไล่ผีนะก็เห็นสวดเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยไม่รู้จะสวดส้นตีนอะไรนานกันนักกันหนา ถ้าผีเข้าคนจริงๆ ถามหน่อยว่าเวลาหมอปลาไปตบหลังตุ๊บตุ๊บตุ๊บไปบีบตามเส้นตามอะไรเนี่ยมันก็จะมีคลิปก่อนๆช่วงแรกๆอะไรเงี้ยที่บอกผีเข้าไปตามเส้นต่างๆนู่นนี่นั่นต้องบีบไล่แล้วก็ตบบีบไล่แล้วก็ตบแล้วมันจะออกอะไรเงี้ย ไอ้คลิปตรงนั้นนะผมก็แอบหัวเราะตลกขบขันอยู่พอสมควรเหมือนกันแต่ไม่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อะไรมากมายแต่ครั้งนี้ก็ไม่ได้มาวิพากษ์วิจารณ์อะไรให้หมอปลาให้พี่หมอปลาเสื่อมเสียหรือเสียหายนะกำลังจะมาบอกแนวทางว่าพิธีการเห็นผีสัมผัสผีพูดคุยกับผีและไล่ผี มันมีอยู่จริงในในสมัยสักสามสิบกว่าปีย้อนหลังไปมันมีอยู่จริงแต่ณปัจจุบันนี้มันไม่มีแล้ว การที่ผีจะมาเข้าคนนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฮะ ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าการที่วิญญาณที่ไม่ใช่วิญญาณของเราจะมาเข้ากายสังขารของเรานะนั่นหมายความว่าวิญญาณที่เป็นวิญญาณของเราที่อยู่ในกายสังขารของเรามันต้องออกจากกายสังขารของเราก่อนวิญญาณอื่นถึงจะมาเข้าได้ถ้าผีมาเข้าร่างเรานั้นนั่นแสดงว่าวิญญาณเราต้องออกจากกายสังขารของเราไปแล้ว นะจำไว้ด้วยนะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าใครที่โดนผีเข้าจริงๆเวลาโดนคาถา สวดไล่นี่ไม่ต้องทำนานฮะสวดไม่กี่คำ ทิ่มไม่กี่ครั้ง ผีก็กระเจิงแล้วถ้าเป็นผีเข้าจริงๆและถ้าเป็นคนที่มีวิชาคมจริงๆวาจาศักดิ์สิทธิ์จริงๆคาถาที่สวดมาศักดิ์สิทธิ์จริงๆสวดไม่กี่คาถาไม่กี่คำผีก็กระเจิงหนีไปแล้วไม่ต้องมาสวดนาน ผมจะยกตัวอย่างในอดีตเมื่อสักประมาณที่ผมเป็นเด็ก ช่วงสักประมาณป หนึ่งหรืออนุบาลอะไรพวกนี้ป สองก็ยังมีอยู่ เวลาชาวบ้านที่ในหมู่บ้านผมโดนผีเข้าโดนปอบเข้าอะไรพวกนี้พ่อผมก็จะเป็นหมอผีประจำหมู่บ้าน นายสวัสดิ์ภูมินอกหมอผีประจำหมู่บ้าน พ่อผมก็จะไปไล่ผีให้การไล่ผีของพ่อของผมมันง่ายมากไม่ต้องเตรียมอ c เซสซอรี่ส้นตีนอะไรเลย พ่อผมแค่ไปแล้วก็ไปยืนอยู่ข้างหลังคนโดนผีเข้าแล้วมือจับหัวไปที่คนที่โดนผีเข้าแล้วก็สวดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ถึงหนึ่งนาที ไม่ถึงสามสิบวินาทีด้วย แล้วก็เป่าไปที่หน้าผาก คนที่โดนผีเข้าหงายหลังล้มตึง สักพักฟื้นมาจำอะไรไม่ได้นั่นแหละมันก็แค่นั้นเอง ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำไป ทำไมเขาถึงไล่ผีออกได้ ผมกำลังจะยกตัวอย่างผมกำลังจะพูดบอกว่าถ้าคนโดนผีเข้าจริงและอาจารย์ที่มีความรู้จริงวาจาศักดิ์สิทธิ์จริงคาถาที่เป่าออกมาแล้วมันขลังจริงๆสวดไม่กี่คำคาถาไม่กี่คำเป่าใส่คนที่โดนผีเข้าถ้าเป็นผีจริงผีก็ต้องออกถ้าคุณเป็นอาจารย์จริงคุณมีวิชาจริงคาถาคุณศักดิ์สิทธิ์จริงวาจาคุณศักดิ์สิทธิ์จริงผีก็ต้องออกไม่ต้องมานั่งสวดมนต์ไล่ตุ้มตามตุ้มเป็นชั่วโมงชั่วโมง เห็นคลิปพี่หมอปลาไหมหลายๆคลิปสวดเป็นชั่วโมงทั้งนั้น บางทีเนี่ย ผีด่าหมอปลาก็ยังมีเอาตีนถีบหมอปลาก็ยังมีด่าโน่นนี่นั่นโต้ตอบหมอปลาก็มีเยอะแยะไปผมกำลังจะบอกว่า คนที่ไปหาพี่หมอปลาให้ไล่ผีออกจากคนนั้นไม่ใช่ผีฮะ ผีหนึ่งเดียวก็คือผีที่ฝังจิตฝังใจอยู่ใต้สำเนียกของคนที่ไปหานั่นแหละ เราจินตนาการไปว่าผีเข้าเรา แล้วเราก็คิดต่างๆนานาพอเจออะไรที่มันดีปุ๊บเอ้ยผีทำเจออะไรผีนี่ไงผีไม่นี่ไงผีทำไมคุณไม่รักษาจิตของคุณด้วยตัวและกายสังขารของคุณเอง อย่าลืมนะครับกายก็คือกายของเราจิตก็คือจิตของเราเราควบคุมมันได้ หมอผีเหมือนกันนะคนไล่ผีต่างๆเหมือนพี่หมอปลาเนี่ย ผมไม่ได้มองว่าของจริงหรือของปลอมแต่ผมกำลังจะมองว่าคาถาที่คุณสวดมามันไม่ขลังไม่ศักดิ์สิทธิ์เพราะคุณพูดแต่คำหยาบคายด่าแต่พ่อด่าแต่แม่คนอื่นเขาคาถาวาจามาเลยไม่ศักดิ์สิทธิ์ ต่อให้เป็นคาถาที่สวดออกมาจาก หนังสือสวดมนต์ของพระสงฆ์มันก็ไม่เกิดความขลังไม่เกิดความศักดิ์สิทธิ์ไม่เกิดฤทธิ์ไม่เกิดเดชไม่เกิดพุทธคุณเพราะปากคุณไม่เคยเคารพไม่เคยศรัทธาไม่เคยให้เกียรติผู้อื่นไม่เคยให้เกียรติผู้อื่นวาจามันเลยไม่ศักดิ์สิทธิ์คาถาที่เป่ามามันเลยไม่ขลัง การสวดไล่ผีมันเลยสวดกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงมันเลยเกิดวิกฤตการณ์ที่บอกว่าผีเข้าจริงหรือเปล่า วันนี้ผมฟันธงได้เลยล้านเปอร์เซ็นต์นะว่า คาถาหมอปลาที่สวดมาไม่ใช่การไล่ผี แต่เป็นการไล่จิต ใต้สำนึกของคนเท่านั้นเอง ใครที่บอกว่าผีเข้าสิงผีเข้าสิงมาหาอาจารย์คิงสิเดี๋ยวจะมีวิธีการพูดพูดพูดแล้วผีก็ออกไปโดยไม่ต้องใช้คาถาส้นตีนอะไรเลย ทำให้มาเยอะทำให้มาหลายคนแล้ว ไม่ใช่มาขี้โม้ให้ฟัง จำไว้นะฮะ ถ้าเราให้เกียรติผู้อื่น ผู้อื่นก็จะให้เกียรติเรา ถ้าเราหยามเกียรติผู้อื่นผู้อื่นก็จะหยามเกียรติเรา ให้มีจิตใต้สำเนียกจิตใต้สำนึกให้เยอะ ด้วยเหตุผลง่ายๆเพียงข้อเดียว คือ เราไม่ชอบอะไร เราไม่พึงปรารถนาอะไร อย่าทำสิ่งที่เราไม่ชอบให้กับผู้อื่นอย่าทำในสิ่งที่เราไม่ปรารถนาให้กับผู้อื่น แล้วผู้อื่นก็จะไม่ทำในสิ่งที่เราไม่ชอบกลับมาหาเรา ถ้าเราด่าเขาเขาก็ด่าถ้าเราต่อยเขาก็ต่อย ถ้าเราให้เกียรติเขาเขาก็ให้เกียรติเรามันมีเหตุผลอยู่แค่นี้เองเกิดเป็นคนควรให้เกียรติคนด้วยกัน นะ ควรให้เกียรติคนด้วยกัน ไม่มีใครพูดคุยกับผีได้ไม่มีใครสามารถสัมผัสผีได้อ่าสัมผัสผีได้มันยังพอมี แต่ส่วนใหญ่ณปัจจุบันนี้ยุคนี้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันมโนขึ้นมาเอง อีกสิบหรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมันมีอยู่จริงแต่มันน้อยมาก มีแต่น้อย เหลือน้อย ของมโนมันเยอะ ถ้าเป็นหมอผีที่มีความขลังจริงคุณสวดแค่ไม่กี่คำผีก็กระจายเนี่ยหายไปแล้ว ถ้าผีเข้าจริงเจอคาถาจังๆเจ๋งๆผีก็กระเด็นหายไปแล้วมาต้องเมาสายศีลพันหัวเป็นชั่วโมงชั่วโมงนั่งสวดเป็นชั่วโมงชักดิ้นชักงออะไรพวกนั้นเนี่ยยิ่งพวกคนโดนของเนี่ย ฝากไว้ด้วยนะไอ้พวกคนโดนของเนี่ย ถ้าโดนของจริงเนี่ย โดนปุ๊บเดี๋ยวมึงก็ตายเลยไม่ข้ามวันมีโอกาสอยู่ได้แค่วันเดียวเดี๋ยวมึงก็ตายแล้ว มึงไม่ใช่ว่าโดนของมาเป็นสิบยี่สิบสามสิบปีแล้วมาทุกข์ทรมานเป็นแบบนี้ทุกวันพระเป็นแบบนี้ทุกวันโกรน ส้นตีนฮะอย่างโง่ฮะ คนทำของมันทำปุ๊บมึงมันก็ต้องหวังผลประโยชน์ให้มึงตาย ถ้าทำให้เป็นบ้ามึงก็ต้องเป็นบ้าเลยมึงไม่มีโอกาสได้มานั่งแหกขี้ตาในรายการต่างๆหรือ ได้มีเวลามาให้หมอผีไล่ ไม่มีเวลาอยู่เป็นสิบยี่สิบสามสิบปีหรือห้าปีสิบปีหรอกจำไว้ด้วยนะ ฝากไว้ด้วยครับผมอาจารย์คิงวัชรการชัดเจนล้านเปอร์เซ็นต์ต้องอาจารย์คิงเท่านั้นฮะ